เป่าแค้นขึ้นนะดิเขาบอกกันบ่ทันแล้วบ่ทันตกลงกัน โอ้ยบักเตี้ยเอ้ย
ล่ำทั้งกาฬสินธุ์กับล่ำไส้แค้นบอก
ครับ
นึกว่าล่ำไส้แค้นแต่ทั้งอุบล
โอ้
ล่ำทั้งกาฬสินธุ์กับโออยู่บอก
ครับ
นึกว่าโอแต่ทั้งอุบล
โอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ
ล่ำทั้งกาฬสินธุ์ก็เอิ้นหาฝ่าอยู่บอก
ครับ
นึกว่าเอิ้นหาฝ่าแต่ทั้งอุบลเฮา
มันคือจะถามเขาดูเถอะบูเลยเดียวนี่สองเทือสามเทือเข้าไปแล้วได้ถามเนี่ย เอาล่ำจอยล่ำ
เนี่ยหอดใส่หรือบุเนี่ย
ว่า มาห้าเนี่ยคือขี้ไล่เถอะบูละนี่ก็ได้ มึงจะท่านได้ว่าเสียจังเม็ดเดียวนี่ วะ มึงก็ว่าโอ้ล่ะก็มีหยังล่ะฟ้าห้องขวมเท่านั้นตัวนี้เท่านี้ก็ลืมแล้ว
เราถามดูเว้ย
ก็พยายามจำมาได้แม่ว่าอย่าไปสนใจนะ เอาต่อ
ปวมผู้พานดังสถานมะ
เดี๋ยว ลำจะได้วะ อีหยังละขวมผู้พัน
ฟ้า
ฟ้าก็บ่เห็นว่าฟ้าเนี่ย
เอาก็คอยว่าไปแล้วเด้ว่างั้น
อ๋อ จะไปถือจังสันได้บ่ มึงว่าฟ้าไว้อยู่แต่ละก็มาคุยกันอีกอยู่ตั้งโดนตั้งนานมันคนละเถื่อคนละเวลาคนละว่าละได้ยังนี่ ว้ย ปัจจุบันคือไปสิกวมผู้พันกันโลดพี่น้องก็เลยบ่ฮู้ว่าในกวมผู้พันฮะดิ เลยบ่ปฏิติปต่อเลยการล่ำบ่มีศิลปะจักเป็นมึงก็ได้โว้ย เอาจังซี่ว่าฟ้าอีกทีนึงซะก่อนก็จ้องก้อยห้องขวมผู้พ่านอีหยังล่ะตะการอีหยังก็ว่าไปทีละตามสัมผัสของมันน่ะ ฟ้าอีก
แล้วฟ้าเอ้ยฟ้าห้องขวมกวมผู้พานดังสถานมาปีนไป
สั้นตัวมันก็จะติฟังต่อเนื่องกัน
สาวบ้านบากมาใช้แสงบาดาลบ้านอูปีสายลำคิดหอดสู่ ยามสิเข้า
น่ะเห็นป่ะ
เดี๋ยว
แม่นบ่นอนเดละนาง
บ้านข่อยคือกันบ้านข่อยคือกัน คือว่าสู้ย่ำเขาบ่นอนคือกันว่าจะเป็นคือกันว่าบ้านเฮาเอาย่ำเกี่ยวเขาบ่คืนเด้ว่าจะเป็นคือกันกับบ้านเจ้าบ้านข่อยน่ะนะ
ย่อแล้วมาคือสิเอากี่เอากำก็คว่ำล่ำขาจะบูอะไรเยอะนี่
ข่อยบอกแล้วว่ามันคือกันกับบ้านข่อย
บ้านคอยก็คือกัน
อันเจ้าคือบ่บอกเล่าสั่น
เขาว่าเป็นผีบ้า เที่ยวมาบอกเขาอยู่เรื่อยวันนี้แม่ เอาจอยล่ำล่ำล่ำ
ละนา
บอกจอย โอ้มังหาต้มมันนี่แม่ ลำไปแล้วมานับแต่สิขายหนากูไปเรื่อยๆดิเยนี่
ขายหน้าเจ้าอีหยังอยู่นี่
อีหยังล่ะหน้ามึง
ลำลง
มึงก็จะลงไปแล้วเด่น
มันลงมาสุดเพิ่นก็มาถามน่ะ
โอ้ยเนาะกูมาเลยใจแห้งเถอะนอนี่เนาะบ่สุดสิไปใส่มันสุดแล้วจบแล้วตัวนั้น กูฟังนี่กูหัวจบแล้วคิดฮอดสู้ย่ามสิเขาบอนนอนน่ะถือว่าจบแล้ว อันละนานี่บ่ได้มีความหมายหยังเลยละนานี่ มันหางมันซื่อๆได้เย็นนี่ คืนค่ำไม่ไปรถ คืนประโยคไม่เลย อ้าว
มาบัดนี้ข้าจักสับประกอดเกี่ยวเอาก่อนกันมันสมองจากคณะเพชรพิณทองได้กันกอง เอามาแล้ว
ว่าต่อ
แถวทางใดเขาเก่าแถวขาผู้เขาก็ซาเพชรพิณทองน้ำมาลำอยู่ใส่ไผก่อหูฟังดูแล้วมวนบ่ถอย
บ้านข่อยก็คือกันอีก เอ้าขันมวนบ่ถอยได้เนาะขันบ่มวนจัง เขาเอิ้นเอาเก้าอี้ใช่บ่โอ้บ่มีเก้าอี้นั่งเลยเอิ้นเอาเก้าอี้
เก้าอี้เก้าอี้ อันบ่มีหยังหรอกเด้อพี่น้องเด้อเอาไปกันเข้าใจผิดเล็กน้อยครับ เขายกเก้าอี้ให้กันเอา ลำ
ละบานใหญ่ๆน้อยๆเขาหัวทั่วกันหมดราชสีมาดานขุนทดหรือแก้วเมืองสกลพุนแถวผู้ส้นผู้ซอยแถวแกงคอยกำปากซองไปลำฝากฟังของผู้สาวเล่าได้ให้มานำก้นสัวแซว
สาวไม่ห่างหรือสาวสำหน่อยที่แลนมานำ
โอ้ยผู้สาวว่าท่านไม่ผัวนี่ล่ะ
เออสาวสำหน่อย
จะแม่นถามดูเท่านี้
ถามโพดก็ยังวะ
น้อยก็มาถามน้อยก็มาถามอยู่จัง
จักมันยังหังวนว่ายไปเบิดเอาดอกกูบ่ทนสิแลนลัด
ถามเอาถามเอาเว้ย
เกินไป
เจ้าคือว่าถามร่วมกันไว้ให้มันแล้วเทื่อเดียวเลย
อ้าวบักปอบไปว่าไปทุกที่เพียงแค่นี้ มึงเป็นบ้าซะบ่ เสียก็ถามร่วมกันไว้ว่ามันคอสอบนั่น บักห้านี่ว่าหยังก็บ่มีเหตุมีผลนี่ก็ได้
ถามรู้หลายข่อยก็ลืมเป็นเว้ย
ลำเท่านี้ก็สิลืม
ลืมแล้วคนสอสอสอ
บัดเขาล่ำก่อนเนี่ยเขาล่ำแต่หัวคำสอดแจ้งมาบ่เห็นเขาลืมจัง
บ่มีผู้สอเขาเว้ยนี่สอสอ
เขาก็โพดไปนี่ได้สอเขาก็ดี
สิล่ำก็บ่ได้ล่ำเฮ้ยมีแต่คนสอคนถาม
เอาสิจอยใจเย็นๆเดี๋ยวกูจะจัดการให้มึงเอง
บ่เย็นหรอกแบบ
เอาละกูสิยืนตันไว้สิบัน
เออใครเนี่ย
มึงล่ำโลด
หาเสื้อผูเล่าไว้นำ
บ่ต้องผูก อะไรมึงล่ำอ่ะกูได้ยืนตันไว้สิละเขาบ่ได้กันแล้วกันนะ เอาเลยฟังโขงเวียงจันทน์ยังก็ว่าไปเลยเอา
10 ปีก่อนไปล้ำวัดพระแก้วฉลองธาตุเวียงจันทน์จดหมายแฟนมาเป็นพันข้ามฝั่งไทย
นั่น
มานำจาง
เจ้าคืออ่านออกหนังสือเล่า
โอ้ยเขาแปลให้เอาครับ
นึกว่าอ่านเอง
โอ้ยมันคือมาว่าไก่สอกกูทีเนาะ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 โอ้ย ดีได้มาว่าทั้งๆนี่มันเด้อขึ้นว่าถนัดปานไหนวะ คันว่าทั้งไตละมึงเอ้ย โอ้ยมันก็เห็นยืนของย่องอยู่ทอเขียดนี่น้อยเนาะ ถ้าเป็นแลนส่วนพูนส่วนพี่ ไป ห่างคนก็ห่างแหวกันนะบัดนี้ เอาละพอดี จอยลำเลย เฮ้ยจอย ลำไปตาก็ถามเนี่ยเฮ้ยให้กูได้จังหวัดเนี่ย แล้วคนหัวแตกบ่นี่
เดี๋ยวนี้ปิดหนทางลัทธิการเมืองบานปกครองไปคนอย่างหลายปีก่อนไปล้ำหลวงพระบางผู้สาวเล่าหอบพ่อสินน้ำขอสอนหอดฝั่งไทย
สินเก่าหรือใหม่ล่ะ
โอ้ยสินไม่นี่แหละครับ
นึกว่าสินเก่า
แต่ตอนนั้นผมยังบ่อยากได้กำลังมวลชวนสนุกคืนเอาไปคงเป็นทุกข์บัดห่วมเฮียงพนางนองแนวผมเป็นหมอลำลองบ่หวังของเอาเมียง่ายหาเล่นสาวบ้านนั้นกินข้าวปุ้นบ้านนี้โอ้ยไปหนาจังรถทัวร์
เฮ้ยเว้าก็บ่ถือกล่ำก็บ่เป็น
เนี่ย
แม่นตัวไปหนาขึ้นรถทั่วมันวะ
เอ้าก็ไปหนาเงาเงา
รถทั่วบ่ได้ไปหนาตลอดเด้ บ่ถือไปฮอดกรุงเทพมันก็อวยกลับมามาอุบลก็อวยไปกรุงเทพไปกรุงเทพอวยมาอุบลอวยไปอวยมาอยู่
อ๋อไอ้
ต้องหมาบอกบ่มีอวย
โอ้ยไปหนาคือมาวอ
บักจอ